น้ำอัญชันนะ เราจะทำน้ำอัญชันมะนาว ขนาดนี้เราเราจะกรอง ออกนะ เราจะกรองดอกอัญชันออก เราหองกล้วยนะคะนี่น้ำตาลเราหองกล้วย นะสำหรับโรคประจำตัว นะคะ สามช้อนโต๊ะ มะนาวสี่เอ้ยสามลูกก่อน น้ำตาลละหองกล้วยสามช้อนโต๊ะนะคะมีแค่นี้ทั้งหมด นะคะ ใส่น้ำอัญชันที่ทำเองนะคะ ก็จะได้สีสวยประมาณนี้นะ ก็คือ น้ำตาล ศูนย์แคลอรี่เบาหวานกินก็ไม่ขึ้นรับประกันเพราะเจาะทุกวันนะคะถึงเป็นเบาหวานชนิดที่สองก็เถอะ นะคะ เป็นตอนตั้งครรภ์นะคะ แต่ก็มันก็จะไม่ได้หายขาดนักหรอก กรองไว้กินนะคะ